ปกติแล้วเนี่ยกล้องและเลนส์ของเราฮะไม่ว่าจะเป็น Canon Nikon Sony หรือว่า Fuji เนี่ยเราซื้อกล้องอะไรมาฮะเราก็ต้องซื้อเลนส์นั้นๆนะแต่ว่าหลายคนเนี่ยอยากจะใช้เลนส์ Leica นะเคยได้ยินเลนส์ Leica นู้น Leica นี้ฮะแล้วคนเนี่ยก็งงว่าเฮ้ยเราใช้ Sony Nikon Canon อยู่เนี่ยเราจะใช้เลนส์ Leica ได้อย่างไรฮะวันนี้ผมมีอะแดปเตอร์มาแนะนำครับ และอะแดปเตอร์ที่ผมพูดถึงนะนั่นก็คือ KIPON นั่นเองฮะแน่นอนหลายคนเคยได้ยิน KIPON มานานนะหลายคนเนี่ยก็อาจจะเพิ่งเคยได้ยินนะ KIPON เนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งฮะที่ทำออกมาหลากหลายฮะแน่นอนว่ามันคุณภาพดีมากฮะแล้วก็ Made in Japan ทั้งหมดนะคุณภาพของเขาเนี่ยจะเนียนมากฮะถามว่าคุณภาพดีของอะแดปเตอร์เป็นอย่างไร ข้อแรกฮะมันต้องบางเบาฮะแล้วก็มีความแข็งแรงนะโลหะที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีฮะถ้าเป็นเหล็กเนี่ยอะแดปเตอร์จากจีนเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะแข็งเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเรื่องของน้ำหนักตามมาด้วยฮะแล้วปกติเนี่ยกล้องเลนส์ของเรามันก็หนักอยู่แล้วนะถ้าอะแดปเตอร์ใส่เข้าไปแล้วมันยิ่งหนักเข้าไปอีกเนี่ยก็จะมีปัญหาต่อการถือถ่ายอะไรแบบนี้ได้ฮะต้องบางเบาแล้วก็แข็งแรงฮะที่สำคัญเนี่ยตอนที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะนิ่งนะพอเราคลิกลงไปกับกล้องหรือเลนส์แล้วเนี่ยมันจะไม่กอกแกกกอกแกกมีแกลบอะไรแบบนี้ฮะคือคลิกลงไปแล้วเนี่ยจะนิ่งกริบเลยแล้วก็แน่นนะแต่ว่าคำว่าแน่นในที่นี้ฮะบางอันเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินอะแดปเตอร์ที่มันแบบไม่ได้มาตรฐานนะพอมาใส่แล้วเนี่ยมันกินในส่วนของเมาส์กล้องนะมันจะมีรอยฮะใส่เข้าไปเนี่ยดังกลืดหรือว่าเลนส์เนี่ยใส่อะแดปเตอร์ก่อนจะไปใส่กล้องเนี่ยมันดังแกรกเข้าไปเนี่ยแล้วเวลาถอดก็คือฝืดเลยนะแล้วก็ถ้าถอดออกมาแล้วเนี่ยถอดไม่ดีฮะมันจะกินเนื้อเลนส์แล้วก็เมาส์กล้องได้ฮะแต่ว่า KIPON เนี่ยไม่มีปัญหาเหล่านี้เลยฮะระดับโปรเนี่ยเขาใช้ KIPON กันมานานแล้วฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้โอกาสดีฮะที่จะมาแนะนำว่ามันทำอะไรได้บ้างครับผมอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นฮะว่ามันมีเลนส์ Leica ฮะหลายคนเนี่ยใช้กล้องมาตรฐาน Canon Nikon ที่เป็น Full Frame อะไรแบบนี้อยู่แล้วฮะแล้วก็เคยได้ยินว่ามันเป็น Leica เฮ้ยมี Leica นู้น Leica M Leica R อะไรแบบนี้เฮ้ยแล้วเราจะใช้ได้ไหมมันไม่เกี่ยวกับเราเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสายแบบว่าเฮ้ย Canon Nikon อะไรแบบนี้เป็นสาย auto อะไรแบบนี้นะรู้สึกว่าเลนส์พวก Leica เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วก็ใช้ไม่ได้หรือเปล่าฮะเพราะว่าถ้าคนจะใช้ Leica ก็ต้องมี body Leica อะไรแบบนี้ฮะแต่วันนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่า ใครที่มี Canon Nikon นะ ไม่ว่าจะเป็น Canon EOS R นะ Nikon ที่เป็น Mount Z นะ หรือว่า Sony A7 อะไรต่างๆ ที่เป็น Mount E นะ รวมถึง GFX ที่เป็น Medium Format ของ Fuji เนี่ย คุณสามารถใช้เลนส์ Leica ได้หมดเลยฮะ โดยใช้อะแดปเตอร์ KIPON นั่นเองฮะ ผมจะแนะนำไปทีละตัวเลยนะ เพราะว่าอะแดปเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันเยอะแยะมากมายฮะ เริ่มที่ Canon กันก่อนนะ อันนี้เป็น Canon EOS R นะ เป็น GFX ฮะ Nikon แล้วก็ Sony Mount E นั่นเองฮะ ส่วนเลนส์ข้างหน้าที่ผมวางอยู่ 3 ตัวนี้ฮะ ขออนุญาตแนะนำฮะ อันแรกคือเลนส์ Leica M นั่นเองฮะ อันนี้เป็นเลนส์ 35 มิลทั้งหมดนะ แล้วก็มีเลนส์ที่เป็น Carl Zeiss ZM ฮะ ZM เนี่ยก็จะเป็นเมาส์ M เหมือน Leica M นี่แหละ แต่ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ Carl Zeiss ฮะ ก็เป็นแบรนด์เยอรมันคู่แข่งของ Leica นั่นเองฮะ รวมถึงเลนส์ที่อยู่ตรงนี้ฮะ เป็นเลนส์ Leica R นะ ก็จะมี Leica M กับ Leica R นะ ที่เป็นเมาส์เด่นๆของเขาที่เป็นเลนส์นะ ส่วน Leica ก่อนหน้านี้เราขอไม่พูดถึงแล้วกันนะ มันมีเยอะแยะมากมายฮะ เริ่มที่ตัวแรกกันก่อนฮะ Canon เนี่ยเป็น Canon EOS R นะ หลายคนรู้จักกันดีฮะ R5 R6 R3 อะไรพวกนี้ฮะ ออกมาเยอะแยะมากมาย มันสามารถใส่เลนส์ Leica ได้ฮะ เริ่มที่ตัวนี้ฮะ จะเป็น KIPON นะ เป็น Leica R ฮะ ไปใส่ EOS R ก็คือใช้เลนส์ Leica R ไปใส่กล้อง EOS R หรือว่าจะเป็นตัวนี้ฮะ ก็คือ Leica M ฮะ ไปใส่ EOS R นั่นเองฮะ ก็คือเอาเลนส์ Leica M ตัวนี้นะ หรือว่า ZM ตัวนี้ฮะ ไปใช้กับกล้อง Canon ได้นั่นเองฮะ รวมถึงถัดมาถ้าเป็น Nikon ตรงนี้ฮะ ก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ได้ KIPON เหมือนกันนะ เป็นเลนส์ Leica M ฮะ ไปใส่กับ Nikon Z นะ หรือว่าจะเป็น Leica M ไปใส่กับ Sony E mount ตรงนี้ได้เหมือนกันนะ หรือว่าจะเป็น GFX ฮะ ตัวนี้ฮะ ก็สามารถใช้กับเลนส์ M ได้นั่นเองฮะ นี่ฮะ เป็นเลนส์ Leica M ไป GFX แบบนี้เลย ก็จะอันใหญ่ๆหน่อยนะ กล่องก็ใหญ่ตามไปด้วยฮะ หรือว่าถ้าจะแปลงจาก Leica ไป Leica เองเลยเนี่ย KIPON เขาก็มีให้เหมือนกันฮะ อย่างเช่นตัวนี้ฮะ จะเป็น Leica R ไป M ใช้เลนส์ Leica R ฮะ คือตัวนี้ฮะ ตระกูล R ทั้งหมดเนี่ย ไปใส่ body ที่เป็นเมาส์ M ของ Leica เลยฮะ M6 M10 M11 อะไรพวกนี้ฮะ สามารถใช้เลนส์ Leica R ได้นะ อันนี้คือแปลงจาก Leica ไป Leica เองเลย แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะ เป็น Leica M to L ฮะ ก็คือสามารถใช้เลนส์ Leica M หรือว่า ZM ของ Zeiss เนี่ย ไปใส่เมาส์ L ฮะ เอาเมาส์ L คืออะไรหลายคนอาจจะไม่รู้ฮะ เมาส์ L เนี่ยเป็นเมาส์ Panasonic นะ หรือว่าจะเป็น Leica ที่เป็น SL ฮะ เราก็ถือว่าเป็นเมาส์ L เหมือนกัน หรือว่าตระกูล Leica T TL TL2 พวกนี้ฮะ กล้อง Mount L ฮะก็สามารถเอามาใส่กับเลนส์ Leica M ได้นั่นเองครับ แนะนำกันไปเยอะแล้วฮะ ตอนนี้ผมจะลองใส่ให้ดูกับ Canon EOS R5 ตัวนี้ฮะ ปกติเนี่ยก็ใส่เลนส์ RF 35 มิลนะ แต่ว่าเราก็ถอดเลนส์ออกมาฮะ แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์ Kipon เข้าไปฮะ โดยผมจะใส่อะแดปเตอร์ที่เป็น Leica M ไป EOS R ตัวนี้เข้าไปฮะ ก็ดู mark ให้ตรงฮะ สีแดงจะมีจุดสีแดงอยู่นะ แล้วก็ใส่แดงให้ตรงแดงแบบนี้ฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ก็จะรู้สึกว่ามันคลิกแล้วก็มีความแน่นเลยนะ รู้สึกว่ามันไม่มีการเกาะแกะอะไรแบบนี้เลยฮะ แล้วก็ตามด้วย เลนส์ Leica M นั่นเองฮะ ใส่เข้าไปก็ดู mark ให้ตรงนะ แล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้ฮะ แค่มีอะแดปเตอร์ Kipon นะ แค่นี้คุณก็สามารถที่จะแปลงกล้องตระกูลญี่ปุ่นทั้งหมดตรงหน้าผมนี้นะ ทั้ง 4 แบรนด์ตรงนี้ฮะ ไปใช้กับเลนส์ Leica ที่เป็นเยอรมันได้แล้วอะโอ้โห เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกล้องโปรทั้งหลายฮะ ใครที่เป็นสายโปรสาย auto ทั้งหลายเนี่ย ก็สามารถใช้เลนส์ Leica M ได้แล้วฮะ โดยเฉพาะถ้าใครจะไปถ่ายภาพนิ่งให้มันได้อารมณ์ฮะ หรือว่าได้ contrast ได้สีที่เราต้องการนะ หรือใครชอบความแบบนัวๆฮะ เพื่อจะเอาไปถ่ายวิดีโอเนี่ย โดยเฉพาะเทคโนโลยีวิดีโอต่างๆเนี่ย ทุกวันนี้พัฒนาไปไกลแล้วนะ แต่ว่าความที่เราจะแตกต่างจากเพื่อนนะ มันก็อยู่ที่เลนส์นี่แหละฮะ รวมถึงเอาไปใช้กับเทคโนโลยีในกล้องเนี่ย ถ้าผสมผสานกันออกมาเนี่ย ก็จะได้อะไรที่ลงตัวแล้วก็มีประโยชน์ครับผม และถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ